คือแผนของหนูคือสิบสองถึงสิบห้า
ครับ
แต่คือเมื่อวานก็คือเกิดเรื่องเลยไปเช้าก็คือเกิดเรื่องตอนแล้วก็มีเรื่องตอนเย็นเลย
อ๋อ
ก็คือได้แค่วันเดียวจริงๆแผนคือสี่วันสามคืน
อ๋อ เขามาซื้อรถไป
เดี๋ยวเจ้านายไม่ทำงานต้องมีเรื่อง
เนี่ยเหรอ ก็บอกว่าอ๋อรถไปเขานี่นะ ไม่รู้เลยรถกับรถเรา งงไหม ครับ แล้วไปบวชจะไปบวชเมื่อไหร่
เหตุการณ์วันนั้นมันมีมากกว่าในคลิปอะค่ะก็คือหนูนั่งทำวัดเย็นอยู่หนูเห็นแล้วแหละว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอะมามารออยู่ หนูก็นั่ง อยู่กับเพื่อนที่เป็นรุ่นเดียวกันค่ะสองคนแล้วก็มีชีพานอีกคนนึงแล้วก็มีแม่ชีที่โกนหัวค่ะประมาณสี่คนรวมทั้งหมดประมาณเจ็ดคน
ครับ
ก็นั่งสวดทำวัดเย็นอยู่ค่ะแล้วทีนี้เขาให้แม่ชีคนหนึ่งอะมามาสะกิดที่หนู บอกว่าเอาของมาฝากชี
อือฮึ
หนูก็หันไปว่าหนูอะไม่ใช่ชี
อือฮึ
แล้วก็นั่งสวดไปพักหนึ่งเขาก็มาให้แม่ชีมาสะกิดอีกว่าเอาของมาให้คนชื่อตาลหนูก็เลยบอกว่า
อือฮึ
ไม่ใช่คนชื่อตาลค่ะหนูก็หันกลับมาเสร็จปุ๊บระหว่างนั้นนะคะก็คือสวดมนต์ไปเรื่อยๆจนนั่งกรรมฐานจนอุทิศส่วนกุศลเขาก็คุยโทรศัพท์เสียงดังตลอดเวลา คือคุยโทรศัพท์กับใครไม่ทราบนะคะเขาก็คือเนื้อหาประมาณว่าเนี่ยผมเจอมันแล้วมันหนีมาบวช
อือฮึ
ผมจำรถมันได้มันมากับคนชื่อฟ้าก็คือเพื่อนหนู
ครับ ครับ
หนูก็แบบเออใช่หนูแล้วแหละก็มันมีวัยรุ่นแค่แค่สองคนพอเสร็จปุ๊บจนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเสร็จเหมือนแม่ชีอะค่ะเขาก็เลยหันไปถามว่าไอ้หนู
อือฮึ
มาจากไหนเนี่ยเขาก็บอกว่า ผมเพิ่งผมเพิ่งสึกมาเพราะว่าผมมีปัญหากับลูกวัดเหมือนลูกวัดหรืออะไรไม่ทราบนะคะมีปัญหากับอีกวัดนึงแล้วหลวงพ่อวัดนั้นน่ะก็คือไม่สึกให้
อืม
ก็เลยมาให้หลวงพ่อวัดนี้สึกให้
อ่า
แม่ชีก็ถามว่าแล้วมาทำไมที่นี่เขาก็บอกว่า มาหาหนูมาหาคนชื่อตาล เลิกกันมาเจ็ดปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
อ่า
แล้วคือตอนหนูก็แบบปฏิเสธ ไม่ใช่แบบพยายามพูดคนทุกคนไม่ใช่เพราะว่าเขาคิดว่าเหมือนผัวเมีย
อ่า
ผัวเมียทะเลาะกันอะไรเงี้ยหนูก็พยายามอธิบายว่าแบบไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะอะไรเงี้ย แล้วแล้วเขาก็เหมือนแบบ ขอดูบัตรประชาชนหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
ครับ อืมแล้วเราไงต่อเราดูมา
ขอดูบัตรหนูก็บอกว่าไม่ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วอยู่ดีๆเหมือนก็คุยอยู่ในเรื่องราวประมาณนี้ขอกันไปขอกันมาหนูก็บอกว่าไม่ให้
วนไปแบบนี้เรื่อย
ใช่วนไปแบบนานนะคะ แล้วเขาก็หยิบบัตรประชาชนเขามาแล้วก็วางมันจะยากตรงไหนวะก็แค่บัตรประชาชนใบเดียวทุกคนก็แบบอ้าวก็มันไม่ได้
อ่า อ่า
เขาบอกว่าเอาตรงเลยปะนี่ออกมานี่สึกออกมานี่ไม่มีที่ไป
ครับ
นี่เห็นรถนี่แบบเหมือนจะมาขอหนูบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดิแบบนั้นมันเกี่ยวอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
เสร็จปุ๊บแม่ชีเขาก็เลยแบบเฮ้ยหนูกลับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องกลับไปเถอะแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาอีกแม่ชีถามว่าหนูอายุเท่าไหร่
อือฮึ
เขาก็บอกว่าอายุยี่สิบสี่ เอาแล้วหนูมีแฟนตั้งแต่สิบกว่าเลยเหรอพอเลิกกับเขามาเจ็ดปีเขาก็เหมือนชี้หน้าแม่ชีบอกมึงมีปัญหาอะไรใครมีปัญหาใครข้องใจมึงออกมา
อ่า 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 อ่า
อะไรประมาณนี้ค่ะพวกหนูก็แบบเอาละเริ่มมีปัญหาละ แล้วเขาก็ขอหนูอีกก็บอกว่าขอค้นรถหนูบอกว่าจะมาค้นรถหนูได้ไงมันเป็นชื่อหนู
อ่า อ่า
เขาบอกว่างั้นก็ต้องเรียกตำรวจมาค้นหนูบอกว่า
อ่า
เอาแล้วก็มันชื่อเนี่ยจะจะจะให้จะจะมาค้นอะไร
อ่าฮะ
หนูก็ขอบัตรประชาชนก็ไม่ให้ก็ต้องค้นรถเอ่อเพราะว่ารถเนี่ยเป็นของเมียเขาแล้วก็ของเขา
อ่า อือฮึ
เขาเขาสร้างกันมาเหมือนประมาณว่าเขาเลิกเลิกกันแล้วเขาไม่ได้เอาตังค์อะไรมาสักบาท
อืม
เขาจะจะมาเอาที่เมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนประมาณนั้น จนสถานการณ์ก็คือนานอยู่พอสมควรค่ะจนตำรวจมาก็เหมือนเป็นอย่างในคลิปอะค่ะประมาณนั้น
อืมแล้วตำรวจว่าไงครับพอ
ตอนแรกตำรวจจะให้เคลียร์ให้จบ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 ไปอะค่ะประมาณนั้นเหมือนหลังจากคลิปแล้วทีนี้หนูก็เลยบอกเขาว่า
เออ
เอาคุณตำรวจคะหนูต้องบวชต่อมันอันตรายเพราะว่าในซอยนั้นจะมีแต่ชีชีอย่างเดียวเลย
อือฮึ อือฮึ
ตำรวจเขาก็เลยโอเค เอาเขาเอาเขาไปแต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะคะ
ครับ
แล้วหนูก็เลยถามเหมือนพี่ทะเบียนนะคะที่ที่หนูส่งประวัติให้เขาที่
อือฮึ
คนดูวัดอะผู้ที่เป็นผู้หญิงค่ะบอกว่า
อืม
พี่คะแล้วเขาจะแล้วเขาจะกลับมาไหมหรือยังไงเขาก็บอกว่ากุญแจกุฏิอะเขาอยู่นี่
อืม อืม
เพราะว่าเขาต้องกลับมาเอาของที่กุฏิอยู่แล้วแล้วคือกุฏิก็อยู่ในวัดหนูบอกว่างั้นหนูอยู่ไม่ได้แล้ว
อ๋อคือเขาบวชที่นั่นด้วย เขาก็
เหมือนระหว่างที่ตอนนั้นนะคะ
อ๋อครับ
อ่าแล้วเขาก็เลยเอาของไปเก็บที่กุฏิตรงนั้นอันนี้หนูไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจนะคะประมาณนั้น
อืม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 แต่ว่าเราก็ไม่เคยเจอเขาไม่รู้จักเขา
ตอนไหนไม่รู้ค่ะอยากให้คน
ตัวเขาเองไม่รู้จักเราในความส่วนตัวเราก็ไม่ได้รู้จักเขาเลยนะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยค่ะ
ก็เพิ่งเจอกันเมื่อวานครั้งแรกเลย
ครั้ง